ผมพี่น้องครับผมสวัสดีครับ พี่น้องครับ ปลูกกกไม้ปลูกดอกไม้ครับพี่น้องครับ น้ำแห้งในร่องบ่มีครับผม ขุดปั้นดิน นี่ครับผมเฮ็ด ปลูกอันนี้เรียบร้อยครับผมรีวิวมา รีโนเวทครับผมรีวิวใหม่ครับ ปลูก ต้นแค่หน้าบักฮุงครับผมมะละกอครับผม ขุดปั้นไว้ เลี้ยงปลาตะเพียนครับเลี้ยงปลากินพืช ถ้าเบิ่งก็ครับว่าสิเลี้ยงปลานิลปลาตะเพียนปลาดุกนำบ่เลี้ยงสามอย่างรวมกันครับให้อยู่ใน ในนี่ครับผมเพราะว่าออกบ่ได้อยู่แล้วครับผมผมเฮ็ดอย่างดีครับ บ่มีทางที่สิออกได้ครับ เพราะว่าน้ำตอนนี้บ่เคยท่วมครับผม ปั้นทำได้ส่ำหนึ่งก็อยู่แล้วครับนี่ดินดิน ดินอยากสิ ทนอยู่ครับดินอาจจะดีอยู่ครับ ให้ร่องเรื่องนี้ร่องนี่ครับร่องร่องในครับผม มะละกอครับผมเพกาเตียกำลังขึ้นเขียวครับผมครับ ครับผม เลี้ยงในสาหน่อยไว้ก่อนครับผมเลี้ยงไว้ ครับผมแค่หน้าครับ ขุดปั้น เสริมเรื่อยๆครับผมเสริมเรื่อยๆครับ ทำสะพานครับผมสะพานไม้ไผ่ครับ ปลูกดอกไม้เรียบร้อยปลูกดอกไม้ครับผมปลูกดอกไม้ดอกดาวเรืองก็มีครับปลูกไว้ครับผม กำลังกำลังอันนี้ครับผมกึ่งมาปลูกครับผมอยู่ข้างในครับ สะพานชมวิวครับผม ครับ ปูฟางปูหยังครับผมผมแบบมะละกอครับผมแล้วก็มี ขมิ้นมีขิง มีข่าครับผมปลูกข่าปลูกกล้วยครับผมกล้วย ครับมะม่วงครับผม มะม่วงครับผมมะม่วง แล้วก็ปลูกดอกไม้แล้วก็เฮ็ดดีๆครับผมตรงนี้มันสูงมันบ่มีประโยชน์มันรกก็เลยเฮ็ดใหม่ครับผม ปรับปรุงใหม่ครับผม เฮ็ดให้มีทางเดินครับผม รอปณท่าน ผู้ใหญ่อันมาเยี่ยมมามาเยี่ยมมายามครับผมมาเยี่ยมมาเยี่ยมมาเยือนครับผมเฮ็ดไว้ ครับ ครับปลูกดาวเรืองครับผมดาวเรือง ปลูกปลูกให้งามๆครับผม ที่อีกบ่โดนนะครับอีกบ่เกินเดือนสองเดือนก็งามครับผมแค่หน้าสองต้นนะครับ นี่ครับผม สิเอาปลาตะเพียนมาปล่อยครับผมปลา มามาปล่อยมาไว้ในนี้ก่อนครับผมแล้วก็ ยามน้ำออกมาเขาก็ออกไป กิน แล้วก็นี่ครับขุดขุดร่องให้เขาออกมาครับผมให้เขาแล่นเขาออกเขาออกหมู่นี้ครับผม เฮ็ดหม้องนี้หม้องเดียวครับผมเขาสิได้ออกมานี่ครับผมนี่ออกมาหากินหาหยังอยู่ในในร่องนี่ครับ เดี๋ยวจักหน่อยน้ำก็สิ มีในร่องนะครับ ครับ เดี๋ยวผมสิพาย่างพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องครับผม ครับ นี่ครับผมปลูกดอกไม้ครับผมปลูกดอกไม้ปลูกหยัง แล้วก็มีหม้องวางซันไลต์วางหยังครับผม ไว้หม้องปิ้งปลาปิ้งหยังครับผมดังเตาถ่านครับผม ครับมีน้ำปลามีหยังเกลือ มีทุกอย่างครับผม ทางย่าง ได้สองทางครับ หม้องนี้ก็เฮ็ดบันไดลงไปง่ายๆครับผมบันไดครับ สิว่าสิหาหินมาปูอยู่ครับผม อันนี้ก็เตรียมเพาะ ผมก็ปลูกขิงไข่ครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ่งหม้องปลูกครับผม ขิงไข่ครับ หม้องนี้ก็หม้องไว้รองเท้าครับผมหม้องห้อยไว้ครับผมเฮ็ดดีๆครับ หอมแบ่ง แล้วก็ ครับผมหอมแบ่ง แฟงกำลังสิขึ้นแล้วครับผมแฟงงาม นี่ครับผมแฟงครับผม ครับแฟงครับกำลังสิขึ้นครับผม ผมก็ได้เพาะกล้าไว้ครับผมกล้า พันธุ์กล้า พันธุ์ ข้าวกล้าพันธุ์ พันธุ์ลืมผัวครับผมเอากล้าไว้ครับผมรอท่าน รอเพิ่นมามาเบิ่งแล้วก็ปลูกดอกไม้ประดับ พอได้งามๆครับผมแต่ว่าก็สิรกหญ้าแหน่ครับช่วงนี้ หญ้ามันหลายครับผม มะละกอครับบักแตงไทยกำลังสิงามครับผม ครับ ทางลงก็สิ ต้องพยุงต้องระวังเอาครับผมบ่เฮ็ดง่ายๆครับผมเฮ็ด ตามแบบบ้านๆเรานี่ครับต้องระวังครับจับ ไม้ยูคาจับไว้ครับผมแล้วก็ค่อยค่อยดึง มันสิสั่นๆลงไปครับผม นี่ครับผมมื้อนี้ก็สิเป็นหม้อง พักผ่อนอีกหม้องหนึ่งครับผม มี ดอกไม้ครับผมดอกไม้ปลูกไว้ประดับครับผมให้สวยงามครับ ดอกไม้ แล้วก็มีโอ่งน้ำเต็มโอ่งปลอ ครับผมบ่มีออกหรอกครับผมนี่ รับรองว่าบ่มีออกแท้แน่นอนครับถ้าออกมาก็อยู่นานี่แหละครับผมเพราะว่าหม้องหั้นก็ปั้นไว้แล้วครับผมเกตใส่แล้ว สิพาไปเบิ่งหม้องย่างเกตครับผมทางพู้นหรืออยู่ทางทางนี้เด้อเบิ่งจักหน่อยก่อน นั่นหม้องหั้นแล้วอยู่นั่นปากน้อยๆนั่น เอาแง่งขุดปั้นขึ้นบ่ยากครับปั้นขึ้นจักหน่อยก็พอแล้วครับ รอก่อนจังหวะยังตอนนี้ยังบ่ทันได้พร้อม เฮ็ดทางพี้ให้มันแล้วดีก่อน ขุดปั้นขุดหยังก่อนครับผมปล่อยเทียน ข่าเหลือง เดี๋ยวยางเบิ่งจักอีกแค่สองสามนาทีครับพี่น้อง บักหมากเตี้ยครับผมปลูกแต่สองต้นก็พอแล้วแหละ แต่ก็ปลูกหลายอยู่ครับมันตายเบิดมันเลยอยู่สองต้น มันอยู่ในห่มเป็นพี่น้องกับต้นไม้ยางนา เพกาเตี้ย นี่ผมสิขุดปลูกไปเรื่อยๆครับผมเสาร์นี้ได้ อย่างน้อยครับผมขุดปลูกไปเรื่อยๆปลูกตะไคร้ครับผมปลูกตะไคร้ ค่อยๆทำลายยุคอันหญ้าคาออกไปครับผม ปลูกตะไคร้ให้เขาสู้กับหญ้าคาครับผม โอ้ยงู ครับพี่น้องครับ เพกาเตี้ยครับผมเดี๋ยวก็สีงามแล้วครับผมนี่ สะพานลงครับผมสะพาน เฮ็ดง่ายๆครับผมเวลา ไป ย่างไปฟังเพลงมันสิย่างง่ายๆนะครับผม ครับผม ต่อไปน้ำก็สิได้หลายก็สิงามนะครับผมนี่ ยืนชมวิวยืนหยังก็ได้ครับนั่งเล่นยืนหมู่นี้ก็ได้ครับผมยืนเล่นยืนหยัง ส่วนสิหาหยังมาห้อยประดับครับผมงามๆครับผมห้อยไม้ประดับครับ ไม้ดอกครับผม ครับ กำลังออกยอด งามๆครับ อีกจักหน่อยก็ขึ้นแล้วครับผม ขึ้นแล้ว จักหน่อยกับป้าก็สวดๆเลยครับป้าก็แตกสวดๆอยู่ครับ นี่ครับผมนี่ หมู่นี้ผมปิดไว้เรียบร้อยแล้ว รถเขาดันเกต ขึ้นแล้วครับป้าบ่มีทางอันนี้หรอก เดี๋ยวสิเบิ่งหม้อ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 งปิดนะ ต้องเฮ็ดทางพี่ให้มันดีก่อน นี่ครับเห็นบ่นี่ ปิดไว้สำหรับบ่ให้น้ำออกมาทางพี่ครับบ่ให้ออกครับผมให้ออกให้น้ำออกหูหูพุ่นหูงานใหญ่เลยครับออกงานเดียวครับ หมู่นี้ก็ใส่ป้าอยู่ในร่องนี่อยู่ให้อยู่ในบริเวณนี้แหละ ก็แลนแตกสวดๆอยู่นี่แหละครับผม ปลาธรรมชาติก็สิอยู่ร่องนอกนี่แหละปลาธรรมชาติ ถ้าปลาเลี้ยงออกได้ก็คืออยู่นำกันนี่แหละ มะละกอครับผมมะละกอ เพกาเตียตัวนี้ ถือดวงถือหยังเจาะสร้างมันครับธรรมศาสตร์ครับผม ปลูกธรรมศาสตร์นี่พี่น้องเออ เพกาเตียกำลังงามครับผม แตงไทย พริกครับผม ลำ ดอกดาวเรืองกำลังงามเลยครับ บักเขือโอ้งามครับบักเขือ นี่ครับผมมาเบิ่งหอมครับผมพี่น้องหอม หอมแบงครับผมปลูก เขาทาดีสุดแล้วครับพี่น้องงามอยู่ครับผม ปลูกแค่ สองสี่ ห้าแถวครับผมห้าแถว ไปพี่น้องที่ผ้าเบิ่ง บัก แฟงเป็นจะได้งามบ่ครับพี่ นี่ครับผมกำลังงามครับ เดี๋ยวเขาก็ขึ้นเลยแล้วครับผมนี่ บักแฟงกำลังงามครับ ลองสูงปานนี้ครับผมเขาออกบ่ได้หรอกครับผม ปลาตะเพียนออกบ่ได้ดอก ปลากินพืช ให้เขาอยู่ในนี้ครับ นี่ครับผม นี่กำลังงามเหมือนกันครับผมบักแตงครับ อยากฆ่าให้เขาอยู่ร่วมกันนี่แหละ นี่หลุมหนึ่งครับผมหลุมหนึ่ง นี่หลุมนี่ หลุมนี่เหลืออยู่ต้นเดียวนะ อีหยังเจาะ คือมีต้นเดียวเนาะ มีอยู่ต้นเดียวเอง ต้นไม้หมู่นี้ที่งามครับพี่น้อง อืมครับ แน่มากกับสีงามครับผม รุดอีกแล้วครับ ลมแห้งให้ครับรุดเลยครับ ล้างแล้วครับ เดี๋ยวค่อยเฮ็ดครับ เดี๋ยวค่อยมาเฮ็ดครับผม เอาออกอยู่ครับ อย่างมันจักรอบหนึ่งครับผม นี่แหละครับผม บริบทครับผม เกี่ยงปัดป่าครับผมนี่อยู่ในนี่ครับบ่บ่ให้ออกไปใส่เราอยู่ในนี่แล้วนี่ แล้วแตกสัวๆอยู่นี่แหละครับ แต่ว่าน้ำในหลองบ่มีครับ มีแต่ในกันนา แตงไทยครับผม ก็สิได้กินอยู่ดอกครับผมงามแล้ว นี่ลง ให้มีน้ำก่อน สิได้มีแรงเล่น หญ้าหญ้าหวายครับผม เดี๋ยวปลูกต้นไม้กำจัดกำลาบแล้ว ปลูกไปเลย บ่เป็นหยังครับ นกครับผมนกโอ้ นกอีหยังครับผมโอ้ นี่ครับผม เดี๋ยวก็สิได้กินแล้วแหละโอ้ ผักอีหยัง มันหาหน้าที่ปลูกหลายเลยครับปลูกหลายอยู่ เบิ่งทีละครับน้ำงานใหญ่แซ่เต็มเลยครับผมน้ำเขา มูลมั่ง ปูเนี่ย พ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับผม นี่พี่น้องครับมองนี้ ก็น้อยๆนี่เองมองนี้ก็เอาแพ่งเงมา ขึ้นแค่นั้นเองปั่นขึ้นปั่นขึ้นแค่นั้นเอง บ่ให้เขาออกไปให้เขาอยู่ในนี่แค่นั้นเอง หกเดี๋ยวค่อยพัฒนาครับ มันหกค่อยว่ากันนี่ นี่แล้วอยู่ซ้ำนี่นี่นี่ช่องนี่ ปั่นไปนี่นี่ปัญญานี่ปั่นนี่ ปั่นมานี่ นี่น้อยเองนี่ที่เขาเอาเงงเอาไม้ไผ่มาใส่นี่ เป็นนี่แค่นั้นเอง แงงพื้นแงงก็เตรียมไว้แล้วแงงเลยอยู่ พอดีเลย เอามองแคบๆนี่ก็ได้นี่นี่ง่ายๆนี่แคบๆนี่ มุมนี้ดีกว่า ปั่นมานี่เลย แล้วก็มีข่างครับผมกำลังขึ้นข่างเป็นโฮมงามๆครับผม ป้าก็เสด็จมาออกกันอยู่นี่แล้วนี่ ป้ามุมนี้ก็สิป้าแลน ป้า <coughs> กำลังงามครับผม แตงไทย ครับขาเหลืองครับ หน่อไม้ผมก็งามแล้วหน่อไม้ ออกหน่อต้นก็เดียวกินนี่หลายแล้ว นี่ อ่านบ่ได้หกยังครับหกแต่แนวกินเลยครับหกแต่ ก็ขิงไข่ครับผม บืดแต่แนวแกงแนวต้มเลยครับผมคาเหลืองก็มีนี่ครับนี่นี่ หุ่นก้อบักใหญ่หนึ่งก้อนั่นงามแห้งครับพี่น้อง อันนี้หกหกมันหกยังได้หกหกแนวกินแนวอยากดีนี่ หกหกหญ้านำ อันนี้บอกกับคาครับผมคาเหลืองครับ ส่วนนี้ก็พอเพียงแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่แบบพอเพียงให้ได้ครับ ขาเหลืองครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ บรรยากาศครับพี่น้องครับเดี๋ยวก็เขา สนั่นก็สีสีสีดำห่างๆครับให้ให้ก้อใหญ่ๆนะครับผมสีดำห่างๆเอาครับผมให้เต็มนี้เลยครับขุดดำเอาครับผม ดินโลมอยู่หรอกครับบ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวน้ำก็ท่วมหญ้าแล้วครับผมครับพี่น้องครับ